สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงทัศน์สูตรเลขแม่นๆครับวันนี้ครับพบพี่น้องของเราในงวดวันที่หนึ่งกันยานะวันนี้ครับจะมานำเสนอครับวิ่งบนสามตัวผมจะใช้สองสูตรตัดกันครับเพื่อหาเลขเด่นแล้วเอาประกบวิ่งชนกันอย่างละ สามตัวเลยนะครับเอาชนกันหมดเลย จะยืนคนละฝั่งนะครับอย่างงวดนี้ทำแบบนี้อ่ะฟังคำเตือนเลยดีกว่าพี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์สูตรเลขแม่นๆมาดูวิธีทำสูตรที่หนึ่งพี่น้องครับผมให้ใช้เอาหลักหน่วยคูณ เอาสองคูณหลักหน่วยครั้งที่สี่แล้วเอาผลคูณมาบวกหลักหน่วยล่างแล้วบวกไปสามตัวสอง หกเป็นสิบสอง สองบวกหนึ่งเป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้า อย่างงวดวันที่สิบหก มิถุนามาใช้หนึ่งกรกฎาคมได้สาม สี่ ห้า สูตรที่สองให้เอาร้อยที่สามบวกหน่วยที่สาม เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบบวกหนึ่งยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสอง สองสูตรนี้สูตรนี้ได้สาม สี่ ห้าสูตรนี้ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง จับชนกันได้สาม สามเป็นเก้าไปกลับก็จะได้อยู่สิบแปดหาง จะได้อยู่สิบแปดหางและออกอะไรครับออกห้าศูนย์สามถูกศูนย์สามสามศูนย์ตรงนี้ งวดต่อมาพี่น้องครับ สูตรนี้สองคูณเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกเก้าเป็นสิบสามบวกหนึ่งเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้าเราได้สาม สี่ ห้า ส่วนสูตรนี้เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่บวกหนึ่งยี่สิบห้าบวกหนึ่งยี่สิบหก สาม สี่ ห้าคือสูตรนี้สี่ ห้า หกคือสูตรนี้ พี่น้องครับเรามาดูถ้ามันมาลักษณะนี้มันชนกันที่สี่กับห้า สี่กับห้านี้ถ้าชนแบบนี้ผมว่ามันมีโอกาสที่จะมาสูง คือเราจะใช้เด่นคือสี่กับห้า แต่พี่น้องครับแต่ถ้าสี่กับห้าไม่มามันจะเหลือสาม หกเท่านั้นนะ มันจะเหลือสองหางนี้คือสาม หกและหก สามเท่านั้นถ้ากรณีที่สี่ไม่มาห้าไม่มาครับและผลที่ออกออกสาม สาม หกมาสาม หกจริงๆสี่กับห้าไม่มาเหลือสามกับหก งวดต่อมาพี่น้องครับ สูตรนี้ได้เจ็ด แปด เก้า สอง แปด สิบหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด แปด เก้า สูตรนี้ได้ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าบวกเก้าเป็นสี่ ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า หกออกเลยครับออกศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่งสูตรนี้ถูกสี่สูตรนี้ผิด ไม่มีศูนย์ไม่มีหนึ่ง มาดูงวดต่อมาเลยครับพี่น้องครับสองคูณศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หก เจ็ด แปด หกบวกสองเป็นแปดบวกเก้าเป็นเจ็ด แปด เก้าชนไหนครับชนที่เจ็ด กับแปด เจ็ดกับแปดเด่นมากนะถ้าเจ็ดกับแปดไม่มาจะออกหกเก้าเหมือนงวดนั้น และผลที่ออกพี่น้องครับออกแปดหกเจ็ด ของเราได้เด่นที่เจ็ดกับแปด มาสองตัวเหมือนกันพี่น้องครับแต่ไปคนละหลัก เจ็ดกับแปดชนกันเนี่ย ไปหลักร้อยตัวหนึ่งมาหลักหน่วยตัวหนึ่งถ้าจับคู่ชนจะถูกที่หกเจ็ดพี่น้องครับ มา มาดูงวดปัจจุบันเลยดีกว่าสองคูณแปดสิบหกพี่น้องครับ เอาหกมาบวกบวกแปดเป็นสิบสี่บวกหนึ่งเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหก สูตรนี้ได้มาแล้วครับคือสี่ห้าหก สูตรที่สอง หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สามบวกเก้า สามบวกเก้าเป็นสิบสองบวกหนึ่งเป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่อ่ามาแบบนี้พี่น้องครับ งวดนี้เราได้สี่ห้าหกชนที่สองสามสี่ แต่ผมตัดออกมาเลยพี่น้องครับผมใช้เลขตัวเดียวผมมั่นใจว่า มันน่าจะมาสี่พี่น้องครับผมจะใช้เด่นที่เลขสี่ตัวนี้ อันนี้เป็นชุดโต๊ดนะผมเหวี่ยงเป็นชุดโต๊ด ถ้าสี่มาผมจับพ่วงได้สี่สองเก้า สี่สองหนึ่ง สี่สามเก้า สี่สามหนึ่งและเจ็ดสองเก้า เจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดสามเก้า เจ็ดสามหนึ่งเน้นที่สี่แถวนี้จะเป็นตัวกันแถวนี้จะเป็นตัวเด่น อ่ามาดูชุดเต็งพี่น้องครับ อันนี้เป็นชุดเต็งนะไม่ต้องกลับครับชุดนี้สามตัวนี้เก้าสี่สอง เก้าสี่สาม เจ็ดสี่สาม เจ็ดสี่สอง ผมเน้นที่สี่อยู่ในหลักสิบงวดนี้ครับ ถ้าสี่มาในหลักสิบ ตัวเต็งมีแค่นี้สี่หางแต่ถ้าสองตัวเน้นที่สี่สองกับสี่สาม โดยเฉพาะ ผมว่าสี่กับสองน่าจะมีให้เห็นงวดนี้ จะเข้ามาในชุดไหนไม่รู้พี่น้องครับ อ่ะถ้าพี่น้องชอบค่อยนำไปใช้ก็แล้วกันผมเน้นที่สี่ถ้าสี่ไม่มาพี่น้องครับมันจะเหลือห้ากับหกมาชนสองกับสามในนี้ผมไม่จับนะผมคิดว่าสี่น่าจะมางวดนี้ แต่ถ้าห้ากับหกมาเราจะได้ ห้าสอง ห้าสามพี่น้องครับเราจะมีห้าสอง ห้าสามตัวที่ผมไม่จับนะ แล้วก็หกสอง แล้วก็หกสาม เพราะมันชนสี่ถ้าสี่ไม่มาฝั่งนี้เหลือห้ากับหกฝั่งนี้เหลือสองกับสามเมื่อจับคู่ชุดพี่น้องครับเราจะได้อยู่สี่ตัว สี่ตัวนี้ พี่น้องก็ไปหมุนเอาหรือชอบแบบนี้ตรงๆก็ได้ แต่ผมชอบสี่ผมเลยวางสี่เป็นทีเด็ดในงวดนี้ถ้าสี่ไม่มาก็จะมาในรูปนี้โอเคพี่น้องครับ ความพอใจอยู่ที่พี่น้องผมมีหน้าที่คำนวณหาสูตรมาให้ดูเนาะ โอเคครับสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้ก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับวันนี้ขอให้โชคดีครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ